ฮะ
เล่านะยันบ่แล้วเล่ายันบ่แล้ว
เล่านะบ้ามืดมือนี่มืดมือนี่คะแนนอันนั้นมือบ้านนี่เด่นแล้วล่ะบุญละขึ้นมาแล้ว
ขาน ขานแล้วก็ฆ่าแล้วว่าละขาน
เลยเอาได้ดิ
มันจกมันมันมันช้าอะไรบอกคนเนาะ
น้อยเอาชูซาดน้อยออกแล้ว
เจ้าคือเป็นเรื่องเลย
ซิมในผู้แล้ววะอันนี้เฮ้ย
เออพูดแล้วนี่มีป้าทงอยู่นะ เอาไล่กับพ่อจอดพุ่นว่าอยู่เตียงพุ่นหลักแล้วเหรอบ่บ่บ่
เจ้าอย่าง โอ้ยนี่ตาทางเคยในโลกนี่แตงเอ้ย
อยู่ที่เลยสบายเหรอ
อืม
สองแสน อืม
เจ็ดสิบค่อยซื้อ
ว่า
โอ้เขา
ก่อน
แมลงและรถละปะอยู่เฮือนนั่นก็ได้เอาเมื่อเป็นประตูย่าเปลี่ยนตีน
ซื้อสองแสนซื้อห้านบักกิเพนฮะ เออ เอาหาจัดแจงเรียงน้ำของอยู่ของกินของเฮา
เลาะ
ปัดอยากแก้เครื่องบัดนี้
เออน้ำในปืนไทยฮะ
บ่มีรถจักร
เราจักแต่ขั้นเดียวเท่านั้นอาทิตย์เดียวว่างมาคุก
แม่ละแกงอเปลี่ยนตีนเล็กตีนยางอยู่ละป้าบ่เฮือนหัน
ตั้งขา เออเว้านั่นนั้นระเบิด
ได้ยางบางมีนะมาเด้อ
รถ จัก เที่ยวเอา
เอออัน
ว่าเบอร์มันเปลี่ยนตีนยางก็เปลี่ยนตีนเล็ก
อืมบ่ซื้อกองโฟมนี่มาสั่นซื้อไปสั่งเฮ้ยออกมาก็ออกมาออกมา
เมื่อยนะ
อืมมาหุงสุก
กองโฟมในเฮือนนะกะมี ขนาดน้ำแกะเออน้ำแกะน้ำก้อนยังบ่ซื้อนะสาว
แกง มาพัก
เอารถไถมาไม่ค่อยกิน
ใส่ ไก่
จักยางของกูเนี่ยซื้อแล้วก็ใส่ถุงอันนี้
หม้อกำลังโคตรเอฟซีกำลังวุ่นๆอยู่ตอน
นี่ลำเขา
เนี่ยยานรถ
แล้วก็มาหุงก็มีอีกกระทึก
รถหลาย
เฮ้ยว่านั่นแหละ
เออ รถหลายเหรอวะ
การไม่ยากอย่างเลย
ตายเลยพี่
ได้เลย ลาวนั่นละย่านเนาะเออเป็นแบบนั้น
รถเราว่ารถหลาย
เอานี่เด้อโคตรเน่าเลยที่บอกให้
จากแม่นมีปัญญา
บอกให้กินโตอยู่ทงยาง
จะไปได้ตีชินนะ
อัพโอ้ยเขา
เอาเจ้าไปถ่ายดิจ้ะแป้งแป้งแป้งเอากุ๊บมาด้วยแน่
พูดในการจากนุ้งละนุ้งเด้อเสื้อเอ้ยนี่ไม่ได้ดู
เป็นหยังโอ้ยอายหัวหยองนี่นะว่ะ
น้ำก็เบื่อ
โอ้ยท่านได้กินเฉยมันมีค่อย
เออจงแล้วใส่ตู้เย็นตู้เอาพึ่งเอารถอะไรนะ
ผดบ่หม้อยังบ่ทันผด
จงใส่ตู้เย็นว่าโอ้ยเจ้าไปดำทุ่งนั่นละเขาบ่ได้กินแล้วเด็กน้อยนั่นน่ะ
นี่หวาน
แก่นมันต้มกินเอากับเสียเดียว
อืม
เออ
โอ้ยมกเขามาแทรกคนมกขาย
ผักเอาหัว
มกแก่นมันนี่ได้
เฮ็ดได้เลยนาง
มาดูในใส่ถุงกินค่อย
นี่ค่ะ อ่าอีละอีละถ่ายเอาอีนี่อีละนี่มึงรู้นี่ซื้อมาแต่ไทยผู้ได้อันนี้นะ
อือฮะ อืม
โปงโปรดแต่ละฮะเฮ้ย
แม่บ่หนาวล่ะ
เฮ็ดอีหยัง
น้ำหวานสั่งมาหาสองแสนมันสั่งมา ปันให้เพื่อกิน เลยเรา
กินท่านละท่าน
เพื่อละทาเจ้ามี
มื้อนี้อาหารเยอะแยะมื้อนี้
โคตร น้ำสั่งน้ำหวานมาโอ้ยเอา
น้อยเนี่ยมา
ขอเพียงแค่มีบ่วงเท่านั้นล่ะ
มาลูก ฮะ
กินมีบ่วงแล้วแค่นี้
บ่วงปลาสองโลได้คุณนาย
คือเมื่อวานบ่มีบวงเนาะ
ว่านี่แหละบุมีบ่วง
เอาลงเลยแหละน่ะ
เอา
อยากให้
ซาดเนี่ยมันแล้วจะปลูกอีกบอก
ปลากระเบือนะเอาลงเลยแหละ
เอาเลยเนาะ
เพื่อมันชุบ
ซอย
เสียงไม้เสียงงามกองว่าจะได้กราบมัน
ซอย ซอยบ่เป็นปานใดได้มันบ่งามได้
ถ้ากระมือเองล่ะ
คุณ น้ำหวานนี่กินข้าวก็จะกินเนาะอาท้ายอาดไว้ดีลืม ยันหมดยันแมงเข้า เมื่อวานนี่ละบ่วงการเดียวนี่ละเบ้อผู้หนึ่งไปย้อน เปลี่ยนเดี๋ยวสดกับโจงอันนึง
ย้อนอยู่นะ
อืมได้ย้อนมันอยู่ได้เห็นว่า เอาขอบคุณ
มีดก็ยันเมื่อตอนเดียว
สองสอง
ไม่ใจเอามา
มีดอันนึงเด้
คอยสิเฮ็ดเวียกมานี่
นี่
กำลังพุด
จะได้ดอก
เอามา เอามา
ชีบุญค่ะหามากอ่านใจใส่นั่นมันเหนียว
แซ่บแซ่บ
อ้าวลูกตา
เอ้า
เออ
น้ำนั้นน้ำตาล
เออมักน้ำตาลด้วย
สุดยอดนะกินข้าวแล้วก็เอานี่
กำลังพุด
เตรียม
ว้ายตัวนี้แห้งอร่อยตัวนี้นี่
เตรียมพร้อมทุกอย่าง
หวานนะลุง
ขอซีมก่อนเด้อนี่เด้อ
เออกิน
ชิมก่อนเลย
กินเลยไปยั้งตาเอ้ยยากละค่ะ
เออ
บ่ค่อยซีมก่อน
ใช้ซีมข้าวก็ยากคือเดียว
ยากบ่
เอาเฮ็ดรถนะตักใส่ถ้วย
เออกินแล้วก็กินข้าวนี่ละบ่แซ่บละแกกินของหวานตัด
บ่แซ่บก็ยากยากแล้วบ่
บ่แล้วจังได๋จังกิน
เออเอาใส่ยา ตามเบิ่งได้น้องนุ้งแตงสุกรู้ได้
<laughs>
เออเบิ่งแม่อยากเว้าอย่างอยากกินน้ำน้องคอแห้งคือว่า
ว้าวว้าวว้าว
จากนั้นคือ
อันนี้ยากแล้วจะเอาบ่เออเอาให้เอาไปกินเนี่ยพูดเอ้ยเมื่อยลายแล้ว
เอามาดูน้ำเป๊ปซี่ฮะเอาไปเลยน้ำแดงบ่
บ่ กินผู้เดียว
โอ้ยให้ลุง
เออเอาอันใดก็ได้
ปูน
เอาอันใดก็ได้
น้ำก้อนเลยเอามาไว้ข้างนี้นี่
น้ำเขียวปูน
เออน้ำเคี่ยวน้ำเคี่ยวได้ลุงกินได้
กินนี่
น้ำเขียวบ่
เออ
เมื่อกินเลยนะ
เออ
นี่เราคอยจะมาบนถ้าได้เห็นลายบอดที่ข้าไปมีเมื่อก้อน
เอา ยัด
เออ
นั่นบ่กินฮอดมันอยู่
เมาแล้วหมอ
ถ้าจะไปน้ำเจ้าดูนี่
เมาแล้วพนอง
เออค่ะ
ถ้าจะไปน้ำเจ้าดู
อ่อนแล้ว ลุกไปพนองอ่อน
เออ
เอาเบิ่งสินั่งกันงิบงิบแล้วเบิ่งสิ
แล้ว
เออ
นั่งกันอยู่
นั่นนี่แหละ
โอ้ยออกมาจากแล้ว
ตารับอยู่
อ้าวพี่บ่าวโอ้ยนักลูกว่าสิเดินมาคัดจังหวะโอ
เอามือแรกฮ้อนเราไปตรวจร้านเบิ่ง้กะเบิ่ง
โหมีแค่จะ
เนาะ มันมีให้น้อย
มื้ออื่นก็ซื้อมาอีกประเดะหมดละ
มึงบริเฮ็ดปีศาจน้อยมูวนเขาสิตีเดี๋ยวคนสิตั้งแต่ห้ากำ
บนกันนี้เดี๋ยวจักหน่อย
เออ
ห้า
เพื่อนอะไร
เขาก็ขี้กระดอกกระดอก
เออ หากใส่อันพลาสติก
อ่ะคุณเอ้ย
กำลัง
ไว้ยัง
กันยากแล้วแล้วกันยักแล้วล่ะเด้อ
พดกำลังพด
เจ้ามันลืมกินน้ำมัน
วุ่นวุ่นอยู่
กินก็ นี่ขบุนเอาให้เอ้ย
นี่พดคักแล้วบัดนี้
เอาเลยชาชาได้เลยบ่
เออมันบาดคือข่อยในล้างหม้อมันซะ
สีมือเรา
มือโทษ
นี่ ไม่เคยดำหน้าเบื้องขวามือนี่หาได้ดำคำอันเบื้องซ้ายนี่
มีดวะ
ฮะ
ก็จะศึกษา
มันจังแย่มแย่ม
อีละเป็นอย่าง
เอามีดปาดแล้วเลยดำเบื้องขวามือชื่นฮัน
ปาดมือเลย โอ้
มันก็เลยดำเบื้องขวามือนี่นะ
แต่พอไปศึกษา
มันบ่ลึงบ่เคยดำ
อันมือคนถนัดโอ้ยไวกว่าแต่เฮา
เออเพื่อนไว้ได้ คุณเอ้ยว่าซ้ามืออื่นยังกินเนาะอันนี้นี่
เออนะมืออื่นจังกิน
กินบอก
เฮาบ่ฮับ
ไว้มันนี่
บ่ฮับ
หามืออื่นซะ
มื้อนี้บ่ไหวแล้วมื้อนี้
มืออื่นเอาหน้าเนี่ยไปหอพูดซะก่อนซะ
กำลังม่วนม่วน
เรื่องเยอะ
อืม
เออ
เฮาบ่จุดหมายเฮาเคยเห็น
เออเออเออโอเค แล้วจากเอาเป๊ปซี่ปุ่นเนาะ
วงนี่ก็จะได้คนลายอยู่วง
ใส่ไข่เนื้อ
ปอกหมักแล้วก็
เอาเห็นเลยจ้ะ
ที่ตลาดบ่อยากได้คนนะ
เอ้าเฮ็ด เฮ็ดนักแล้วก็ได้แต่ปีเดียวแหละ
กระแดกห้าพ่ออยู่ดอกน้อยพ่อบอกเมื่อคืน
โอ้
นะแต่น้อยยังจมอยู่
พอนะ
โอ้
หน้าไปแล้ว
บ่พ่อ
ใช่
บ่บ่เบิดเลยล่ะอีล่ะอย่าลืมเด้อ
เออแต่น้อยบ่พี่หน้าไปอีแล้วติ
แต่น้อยมันจุ่มมันเนาะว่าไปหน้าประมงมันไปอีกไหน
อร่อยบ่เฮ้ย ถ้าจากเจ้ากินแล้วก็สิอร่อยมากเลย
มาข้าไปถามจ้า
เออจะกินก่อนสิใส่
มันปากวันทิศมันมา
พูดเอ้ยปีหน้าเราสามัคคีเดี๋ยวเฮ็ดเถียงบอกอายตัวตื้อ
อืม โอ้ยคู่ปีดอกบอกค่ะ
เมื่อยกัน
เขาบอกอยู่เด้มาได้สิปุกไม่แต่ไม่อย่างลูกไม่จะปัง
จุดนี่แหละนี่เป้าหมายปุ๊กแล้วสิคุดน้ำสร้างนะฮะน้อยนึงว่าพอได้ล้างแข้งล้างขา
เออมีสาวเก่านะ
เออเจ้าก็มี ล้างอันนี้ก็
เที่ยงภาษาอัน
กินเรา
เถียงเก้าเขา
เที่ยงเตาชุด
เขา
เจอเจ้าของหน้าบอก
อืม
โอ้ยดอกไม้ดอกไม้ขึ้นเข้า
เออหน่อยก็มีดลืมเนาะมีดบอกให้เอามาให้ในมื้อเช้า
มาเยอะ
มีดค่อย
เอามาให้ได้ใช้ในยานี่แหละ
ให้แล้วบ่เออ
ให้เดี๋ยวนี้อยากได้อีอยู่ค่อยเอาให้เจ้า
เอา บ่เห็นแน่เนาะ
ตามเรื่องนี้ฮะ
ผู้ใดบ่เข้าก็เอาไปให้ลาพ้นให้อีกแหละ
เออให้หน้าก่อน
เปก็บอกเล่าเลย
น้ำกินเนื้อวงอะไรวะ
บอกมีแต่เพิ่นเฮ็ดตรุนตรุน
เราฟาดนี่
อืมก็สีฉันโชงสีงามตา
เราก็เห็น การชีฟูเราเห็นจังเราเบิ้งหรือบ่
โคนมัน เออ
ยิ้มเลยเด้อนี่
อยู่แล้ว
คนงามมาต้องเว้าบ่ยิ้มยิ้มโลด
เบิ่งเด้อสั่งเบิ่งติดชิมกัน
อืม